Okay, good luck.
ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองที่นำเก้าอี้นะคะมานั่งรับชมบุตรหลานของท่านบริเวณด้านข้างสนามแข่งขันนะคะทางฝ่ายจัดการแข่งขันไม่อนุญาตให้นำเก้าอี้มานั่งรับชมด้านข้างนะคะขอความร่วมมือนำออกในเวลานี้ด้วยค่ะผู้ปกครองที่นำเก้าอี้มานั่งรับชมบุตรหลานของท่านบริเวณด้านข้างสนามแข่งขันนะคะทางฝ่ายจัดไม่อนุญาตให้นำมานะคะขอความร่วมมือนำออกในเวลานี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
รายการที่หนึ่งสองสี่ชุดที่สี่ลู่ที่หนึ่ง ธีทัศน์ เบญจรงค์ ลู่ที่สอง ชลธร เทคโนโลยีลาดกระบัง ลู่ที่สาม พุทธิเวชประชานิเวศสเวนติ้ง ลู่ที่สี่ ธนชน วิจิตรทีม ลู่ที่ห้า สหรัฐเทคโนโลยีลาดกระบัง ลู่ที่หก ชนันวิทย์ ชูสุวิน และลู่ที่เจ็ด กฤษณะ กรุงเทพคริสเตียน